ก็ บัตร
มีหัวล้อด้วยนะฮะหนึ่งที่ ไป
There's nowhere left to go but up.
ยาสโอ ละ บัตรมูลแม่ง มันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเท่ไม่ค่อยเท่หน้ากากอย่างเดียวอยากให้
เออ
เอาชุดเสื้อเดิมอะแต่ใส่หน้ากากแค่นั้นเอง
เสื้อเด็ก
แค่นั้นแหละ
กะ
ดูข้างหลังไม่เท่เลยอ่ะโอ้ซูมดูหน้ากากไอ้เนี่ยเออยังพอไปวัดไปวาได้
ไปวัดไปบา
มันเหมือนซามูไรมากกว่า
Reveals the
เออไอเอาเอาไงนะไอ้โปรเจกต์
ซามูไรแบบ ซามูไร
soul.
ยังสวยกว่าเยอะเลย
เออโปรเจกต์สวยกว่า แต่ธีมดาบ มันน่าจะเล่น item set ได้นะ
อืม
กูก็จะเอาหน้ากากไปใส่ยาสูบก็ใส่เสื้อสีเดิมไปสีฟ้ามันเนี่ย
ไหนนะเจีย
กูจะเอาดาบไปเออเล่น item set ได้ ไอ้เหี้ยพูด
ดูไอ้ดูข้างล่างดิเพื่อน
อืมจะจะจะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันก็เที่ย
You know what they say about
เออชอบไอ้เพชรเนี่ยจริงๆมีธงมีท่าไอ้เหี้ย
right?
ไอ้สัสมันเป็นดาราไง ดาราทาซานทาซานดารา Minion has spawned spawn spawn spawn
The Protector speaks through me.
จะเกิดหรือเปล่าไม่รู้เลยไม่เคยเจออากาลิด้วยไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งร้อยวันพันปีไม่เคยเจออากาลิสักที
นี่แหละ
มันเปลี่ยนที่อะไรวะไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนแค่รูปร่างเฉย
อืมเปลี่ยนแค่ภาพ ภาพปก ล็อกกันหน้าแม่งมา อ๋อ มาปากว่า
I may be merciless, but Taric isn't.
อืมมาแนวไหนวะเนี่ย
นั่นสิ
อืมแต่เซนควีนนั่นไอตัวนกไอนกอ่ะแก๊งเร็วอยู่นะ
เร็วไอ้เหี้ยเปลี่ยนคลาสสิกอะไรใหม่
เออโคตรโกงเลยเนี่ย
แม่ง
June.
ดูอย่างนี่เดี๋ยวไปแปลงเป็นนกอะไรโอ้โหไอ้ที่อย่างนี้ก็จะรวย เมื่อก่อนเนี่ยแต่ว่ามีปรับบ้าง
เนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย มันแอบอยู่ในหญ้าเออเหลือน้อยเดียวฆ่าไม่ได้แม่งไม่โง่ดันมาเฮีย
อ๋อได้
แต่เรื่อยๆกูอะ ถ้าเล่นกับคนไม่รู้ step ไปเฮียเรื่อย
Stars breathing
เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ
seven.
ๆกูโดนแกงแน่เลยเนี่ย
อะไร จะทำให้เธอในมันเป็นเธอ มันเป็นใครวะ อ๋อแล้วเกมมันบนนะเนี่ย กูเคยเจอมาบ่อยแบบนั้น
นั่นแน่ มีมี ไอ้สัตว์มีโพรงไม้
พลังแห่งดวงดาวจะส่งผ่านเจ้าเอง
Is worth fighting for,
ไอ้เหี้ยดู skill ไอ้ยังกระดวงดาวไอ้
but beauty
เหี้ย
is worth dying.
ก็มันดวงดาวไงมันมีพลังดวงดาวอยู่
อ๋อสัส
อะไรยิกยิกยักยักไอ้สัตว์ นั่นแน่มีหัวเราะเยาะเล้าด้วยเฮีย
โอ้โหมันมีจังหวะเลย
มันจะใช้หลักจิตวิทยายั่วเย้าให้กูเข้าไปในป้อมมัน
เหี้ยอะไร หลักวิทยายกเย้านี่แหละ
มึงไม่เข้าใจไงเฮีย
เออกูเข้าใจ
นี่ไงสั่นหน้าสั่นไปทีอย่างงี้
Elegance never helped me, but it never hurt.
เออพร้อมพร้อมแล้วใช่ไหม
Memories are my worst enemy.
นั่นแน่
จ้าแหละแล้วเว้ย แฟดไปแฟดมาไม่กลัวไม่โกง แล้วเนี่ย
My heart is filled with sorrow. I give it freely to all.
เรียบร้อย
First bar
The best weapons are
เฮ้ยทำไมเราขวดยามาเยอะจังวะไอ้เหี้ย
เหรอ
มันออกจากขวดยามาแล้วเออมันกดอยู่นั่นไหนเหี้ยมันมีนกส่งของแล้วเหรอ
We're all headed toward the same inevitable end.
เย็ดขอ ความช่วยเหลือหน่อย เร็วๆมีคนมา
No need to rush.
เอาแน่ว่ะ เดินมาโง่ๆนะป่าไอ้เหี้ยคิดว่ากูไม่เห็นนะ กูแถลไปทีนึงก็จะตายห่าแล้วนั่น ชอบมาตอแหล
ใจเย็น
นี่ไงหัวดับไปดิครับ เดี๋ยวว่างกันแม่งมาแน่ๆ
I find all
ต้องเดินไปส่องเดินไปส่อง ขวดยามันอ๋อมันออกรองเท้ามาว่ามันมันออกขวดยาได้เยอะ
ๆเหรอ
Just as the mountain is eternal,
อืมมาเว้ยมา เว้ย มาเว้ยมาเว้ยเออเอาว่ะไอ้เหี้ยเอาว่ะ
so
มาเว้ยมันอ้อมเว้ย
อืมมาแล้วใจเย็นเพื่อน
เอ้ยเอาว่ะ มาว่ะเอาว่ะ มาว่ะ
Human life is fleeting.
มาว่ะ
จะเลียไหมจะเลียไหม
มาว่ะตลอด
Life
จะเลียมา
จะเลียไหม
stars.
อ่าถลายไปโชว์แล้วอ่ะ
Stars.
อ่าที่แบ่งมาหน่อยแบ่งมาหน่อย จะเลียให้ล้มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมันมีวอร์ดหรือเปล่า ไอ้เคียข้างล่างมันไม่มีวอร์ดอ่ะยี่ห้าวิอ่ะเพื่อน อืมไอ้เหี้ยฝ่าล่างไม่มีวอร์ดแย่เลย
จะเรียมมา จะเรียมมา
Blue Jays
เออ
believe in the absence of light.
บนไปละ
ไม่ใช่บนเละอะไรเหี้ยสองตัวแล้ว
เออเหรอ
เวลไม่ทันแล้วเออ
อันนั้นเชียว ยี่สิบวิใจเย็นเพื่อน
อ๋อ
I have seen
จะเรียมมา
too clearly to ever fear the darkness.
จะเรียมมา
เล่นดันโคตรลึกอ่ะ อืมความตีเลย
ไอ้ จริงๆก็ไม่อยากเลิก
อืมยังไม่อยากเลิกหรอกมันเป็นการยั่วยั่วเว้ย
เออ
I see beauty in the stars. They see beauty in us.
เวลหกแล้วเว้ยเอาว่ะไอ้เหี้ย
จะเรียมมา
จะได้วัดละ
จะเรียมมา
Sometimes life is worth dying.
เออ
อืมคิดคิดกันขนาดนั้นเลย
The mountain showed me my path.
เดี๋ยวมึงรู้เรื่องทำแว้นไอ้สัตว์มึงรู้ว่าใครอยู่ในป่านี่ไงอ๋อจ๊ะเอ๋อ๋อไอ้คอปดักดิดักดิจะ เลียไหม
Easy on the eyes. Don't
โดนอยู่ในนั้นแหละไอ้เหี้ยไปไหนได้
จะเรียม
จะไล่ไม่ทันเลยเหรอ
ไม่ทันไอ้
Demacia was my home.
นี่ฉลามไปฉลามบก
Gone.
นี่ทหารบกเลยสัตว์
ไม่มีวอร์ดแชมพูไงเลยไม่มี
ไม่มีว่าแชมพูอะ
แชมพู
ลาดคลิปแม่งเลย
The stars were the question.
เฮียเกิน
อ้าวเกมมาทำอะไรเดี๋ยวก็ตายหรอก
หมดแล้ว
เดินมาแล้วกู ปิ๊กเขาเดินหาเว้ย
อืม
เหมือนเกมจะโดนด่าให้เดินแบบวน
The mountain's
เข้าใจเข้าใจ
แข่งนะ
mysteries were no.
แปดไปแล้วล่ะ
I am no longer the man I once was.
ร้อยจะเห็นติดทองอีกตัวว่า ร้อย
เจอว่ะเฮีย
จะเห็นติดทองอีกตัวว่า
เจออะไรวะ
The mountain's
ดูดู
เดินกันไปเปรี้ยวตีนหน่อยค่ะ
questions origins.
ได้แล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ยพี่ผมปิดทองขึ้นแล้วนะ
ไอ้เฮียกูโดนอากาลิดักอ่ะเฮ้ย help me help me please เดี๋ยวรู้ไอ้สัตว์ damage มันต่างกัน
อ่า ร้ายร้ายร้าย ร้ายไม่จริงแต่ก็ไม่จริงกินสตัน
เอ้า
อยากกินลิโพแต่ก็จะกินขนมปัง
เฮ้มันออกของมาขี้โกงไอ้เนี่ย มันมีอย่างนี้เดี๋ยววะ
ฉีดน้
เดี๋ยวกูกลับบ้านไปออกของแล้วกันมันโกงกูแย่กูต้องกลับไปโกงมั่งเนี่ย
อืม
มันมี item ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเจอไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอ
To truly see the stars,
ไม่อยากจะเจอเจอ
I climbed.
คำว่ารักมันมีมากมาย
เพลงอะไรไม่เคยได้ยิน
ไม่รู้เหมือนกันกูร้องมั่วไปงั้น
นี่คิบอกได้คำเดียวว่าคิสี่สิบ เปอร์เซ็นต์ให้มันหายไปไหนมาวะ
Demacia was my home, but the stars
เออมันออกเวทแวมไพร์เหรอเพื่อน
my destination.
ำ ร้อยมีปิดทองแล้ว เอาดูดิเอาดู
ฮะ รีบจบรีบปิด
จะเรียมมา จะเรียมมา
damage มันเนาะ
เอ๋เพลง นี่มันเพลงหรืออะไร
อืมนั่นเลย
ก็เหมือนกับน้ำอ่ะพี่ โอ้ย ไม่ตาย โอ้ย แหก กดได้กดควบคุมได้ไม่เป็นไร นี่ไง
The stars were the question.
เรามีตัวนี้เลย
I was the answer.
จะเรียมมา
หายแย่ เหมือนเหมือนกูเล่นอยู่คนเดียว
จะเรียมมา
Find your strength.
ระวัง
A little something from Taric.
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยไอ้เหี้ยคนเทเลมาเดี๋ยวมันตาย อ่าเรียบร้อยปลาแจ้งที่ครับ
นี่แน่
Care not.
ยอดอะไรเราแพ้ สุดยอด
ทำไมมันแอคซอสวะ
เฮ้ยหลังหลังหลัง นั่นไงไม่ตายเฮียเอ้ยไอ้เฮียโดนเบิร์นตายเลยสัตว์ โอ้ นั่นไงไอ้เจ๊แปด ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้แต่สึกโดนไอ้ป่า
โอ้เอ้ย
มันปากหวาดตรงนั้นไงไอ้เหี้ยไม่ได้
เออมันมามีหว่านไหนกูว่าเข้าไปแล้วมันยิงได้ไงไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ไม่เห็นไงเหี้ย
คูละเข้าไปยังหล่อเลยไอ้เหี้ยอ้าวไอ้สัตว์
สนุกเลย เจอเหลี่ยมอะ
ใช่ไอ้คอปสไลด์เข้าไปยังหล่อเลยปุ้งปุ้ง
เออ ไอ้เหี้ยก็จะรอดอยู่แล้วไงไอ้เหี้ย
The mountain reveals the harshest
ไอ้เหี้ย
ลงมากันเต็ม เลย
truths in our souls.
ป่าบอก
อืม ปาบอกอืม
ไอ้ดีกูจะรอดไหมเนี่ยทางจะไม่รอด มีสไลด์อยู่ไม่ใช่เหรอ นั่นเนี่ยโดนแล้วเรียบร้อย
Forgive me the
เย็ดเคมันแทนที่มันจะยิงไปปิดตาฝั่งโน้นไอ้เหี้ยมันยิงใส่ตัวเอง
อืม จะได้ใบไอ้เหี้ย
เออจะได้มองไม่เห็นจะได้คลิกยิงไม่ได้
ไอ้เหี้ยเก็บใบแทนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมากใบใบตัวเองไอ้เหี้ย
ใบตัวเอง
The mountain's question is unique for each of us.
เฮ้ย เออมันคิดว่าเหมือนในเอฟไงยิงสโมกใส่ตัวเองไงมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเล่นมึงเล่นเคาน์เตอร์อยู่ไอ้สัส
อ๋อ อ๋อ โทษทีมันโมบ้าไอ้สัส
ไอ้สัสมึงเคาน์เตอร์อยู่ไอ้เหี้ย
The best weapons are beautiful.
เลยเก็บไปสองตัวเลยเหี้ยอย่างเฟี้ยว
อืมเฟฟ้ารองเท้าแก้วจริง
อืมโคโนเยพเนจรแล้ว
ๆคือเหี้ยอะไรวะ
มันตอนยาโซอันตีไง
Love is simply beauty
อ๋อ
โคโนเยพเนจร
crystallized.
อย่างเฟี้ยว นี่แค่สไลด์ไปแถทีนึงเบาๆ ไปแกมันหายไปไหนแกเนี่ย
I climbed Mount Argon. You did not.
เออ อืม จำ นี่ไงไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เอาค้างไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเจอนี่คือ
เออ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่เดี๋ยวป่ามันมาเอาไงไอ้เหี้ย
เออ
เออนี่เดี๋ยวกูต้องแอบตรงนี้แอบตรงนี้ไอ้เหี้ยเป็นหลักการวิทยานี่ไง นี่ไง คุณเห็นไหม
<laughs> อด แดก
Human life
หิวหิวหิว
โอ้ยช่วยด้วยเอ้า
หิวอ้า หิวหิวไอ้สัสหิว หิวไอ้เหี้ย
โถเออตายเลยหนีไปเพื่อน ฟิตมาฟิตมา เฮ้ยฟิตมาไอ้เหี้ย รอรอหน่อยเออเออ ทำไมไม่วิ่งไปหาฟิตไอ้เหี้ย ตาย
เหลืออะไรสารภาพเงี้ย
ไอ้เหี้ยโดนน้ำเมื่อเข้าไปนี่ตาย ไอ้สัตว์อากาลีมันมา
ไม่มาเอากูแน่เลยหรือเปล่า
ทำไมอากาลีมันมาทำอย่างนั้นไว้คอปเว้ย
นั่นไงสัตว์มา
I
แล้ว
am no longer the
มันเอากูแน่
วิ่งมาแล้ว
man I once
มันเอากูแน่มัน
เอาลง
was.
เอากูแน่
ไอ้เหี้ย
มันเอากูแน่มันเอากูแน่เพื่อนมันเอากูแน่ไอสัตว์มันเอากูแน่มันเอากูแน่
บิน แม่งบินเร็วยังไง
เร็วดิย่านตีมัน
แม่งเลยสอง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 เลยกูสกอร์ เหี้ยแทงไปพวกหนึ่งเจ็บเลยไอ้เหี้ย
Fight never ends.
ไม่มีทางหรอกไอสัตว์
Why is it always the ugly ones?
อันตีพี่มาพอดีเนาะ คิดผิดคิดใหม่ได้
ไอ้ป่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Let's climb that mountain, shall we?
หมาเหมือนจะมาหากูเนี่ยแหละไอ้สัส
เหรอ
อืมกลิ่นแม่งมาไอ้เหี้ยกลิ่นแม่งหึ่งเลย
กินโตโต้อีกอะ
<laughs> กลิ่นกูอะตุตุ
ไอสัตว์
เมื่อกี้กูเข้าไปกูคิดว่ากูได้แน่ไอ้สัส
อ่า
ไอ้สัสแม่งลงนกปุ๊บแม่งเดินเข้ากำแพงไอ้เหี้ยไวไป
The Protector speaks through me.
มาแล้วจ้า
Look sharp.
อ๋อแม่งเหวอไอ้เหี้ย โอ้โหอากาลีบอกไอ้เหี้ยใจคอมทำด้วยเหี้ยอะไรเนี่ยทีเดียวนะ <laughs> ไอ้เหี้ยโดนเหมือนโดนเหี้ยอะไรเนี่ยมาแล้วไอ้สัสไอ้หน้าหีที่บินมาแล้ว
ไหน <laughs> เลยจะเสียเลย
Just as the mountain is eternal,
โอ้บอกยิงให้สองหนึ่งไอ้สัสนี่ไง เอาไป
so is
นี่สองหนึ่ง
ปัวหนึ่งนะฮะ
My heart is filled with stars. I give it freely to all.
ยังไงฮะ
ไปยังบวกมีปะทะมีการปะทะยัง กูไม่อยู่นะไอ้คอปอ๋อมึงเลิกลาเลิกลากันแล้ว
อืมอืม เออเลิกล้ากันไป แล้วก็แล้วแล้วกันไปไอ้สัตว์ปักสองอันเลย ใจเย็นไหม
ตายซะ ไอ้เหี้ยป้อมยิงไอ้สัตว์เอ้ย
On
น่าหีมันมาตอนไหนโคตรจะเร็วไอ้เหี้ย เดี๋ยวต้องต้องไอ้นี่ไอ้สัตว์ฉันจะคิวนาย นี่แน่
สุดยอดเลยน้องคุณ
เฮ้ยไม่อยู่นะให้มันไม่อยู่นะมาแล้ว
เออเออ
นี่เดี๋ยวพี่เกคุมเองอ่ะ เอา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 
Ah!
มานามึงมีอะคอปไอ้เหี้ยเซนควีนอยู่นะ
อืมไม่โดน
เฮ้ยจะแค่ติดกดติด
อืม หล่อ
อย่างหลอก
สุดๆว่ะ เฮ้ยเอ้ย มามามากลับกันเลยกลับเลยไอ้เหี้ยเกฟ
โคตรน่าหีเลย ป่าแม่งเหี้ยนะไอ้สัตว์ ไม่มามาทีเผลอไอ้สัตว์
เออเงี้ยอะไรเฮ้ยนั่นไงไอ้สัตว์มาทีเผลอ
เนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ยทีเผลอ
Pillars of heaven.
มาทีเผลอไอ้เหี้ยเดินไปไหนวะ
เนี่ยแล้วมันเตะเข้ากำแพงเตะไปดักไงเหี้ยมันอยู่ในนี้อยู่ในนี้มันเตะข้ามฟากมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเกฟเกือบไอ้สัตว์เว้ยไรเกฟมึงวิ่งเลยเหี้ย
I have seen the light too clearly to ever fear the
มันไป อย่างเร็วอ่ะเหี้ย
ไอ้
darkness.
ดูดิแม่งมาบินอยู่ตรงนี้แล้วไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยนะ
เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเกฟเกือบตายไอ้เหี้ย
วิ่งไม่ทันแม่งด้วยไอ้เหี้ยโหดูดิโคตรจะโกงไอ้สัส
กูต้องคอยคุมแม่งตลอด ไอ้สงสารแม่ง
Aspects work is never done.
ไอ้เหี้ยเกฟกูเกือบไปหวันแล้ว
We're all headed toward the same inevitable end.
สุดๆว่ะ มึงหนีไม่รอดแล้วล่ะไปที่ไหน ไอ้ระวังระวังเชฟเคฉลามมาฉลามบุก
Elegance never helped win a fight,
อ๋อ ใจเย็น
but it never hurt.
จานใจเย็นจาน อ๋อ ดีด้วยนะน้อง ใจเย็น
The stars free
กูออนอยู่แล้วกูก็อยู่อยู่แล้วแหละ
มาแล้วมาแล้ว
กูเห็นพอดีไอ้สัส ไอ้เหี้ยถ้าไม่อยู่นี่ผมไม่เห็นเลยแหละ
We see beauty in the stars.
เออจริงๆ
ระวังหนีแล้วหนีเลย
ถ้าติดไม่เห็นเลยแหละ
เออ
เออ
ว้า
ดวงมันจะไม่โดนเนี่ยไอ้หรือว่าดวงมันจะโดน กูไม่แน่ใจ ถ้ามีอ้อมที่กูสวนเลยกูสวนไปเลย
ออนวิ่งป่าไม้ทราย
These gems
ไม่เอาไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
aren't just for show.
ยิงเร็วยิงเร็วเดี๋ยวกูลัด
แต่แต่
โอเคเก็บล่อสเต็ปโคตรดีอ่ะ
Up the mountain we go!
ไปไม่ทันนั่นน่ะ
ฟ้าไว้
เดี๋ยวกูไปตบอากาลิก่อนไอ้เหี้ยมันได้ใจท่าน
อืม
เย็ดมาเป็นหมู่นะไอ้ทิ้งบนได้ไง ยืมปูสไลด์หน่อยแล้วกันเออเอา
Easy on the eyes,
ทำสแต็กทีนึง
ทำสแต็
เออนั่นแหละ
don't I
กทีนึงไปไปจัดเลยจัดเลย
เปล่าเปล่าป้อม โทษทีโทษทีคอปที่ไม่บวก
เออ
ไอ้เหี้ยระยะแม่งทำใจไว้เหี้ย
เนี่ยเอาแน่แน่เอาแน่แน่
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหไม่
ปลากูไม่รอดแล้ว
I can't.
ถ้าเหลือล่ะ
เอาฟิตลงเหรอไอ้สัตว์ดูฟิตแม่งทิ่มดิเหี้ย
Stand against
เนี่ยแปะเดียวสัตว์บอก มองกันหน้ามาทำอะไร
จัดเลยตันให้ นั่นแหละสวยงาม
เยอะไปไหน
สวยงามสวยงามทำได้ทำได้
กูดบายไอโนต
<laughs> Goodbye โน้ต
ไอ้เหี้ย
น่าสงสาร
ต้องยอมให้ป้อมยิงไอ้เหี้ย
ทำใจเถอะลูก
หนึ่งชีวิตแรกเป็นฝูงนะเว้ยเพื่อน
เหรอ
กูดบายไอโนตเลยไอ้เหี้ย
Goodbye โน้ต ไอ้เกฟกับเกฟเลยก็ตายกันได้
โอเคเย็ดแม่วอลเคนเลยเขาบอก
ดูด้วยของแต่ชิ้นนี่ยังไม่เหมือนกันเลย
ไอ้ของเขา damage ไอ้เหี้ยเกมเรายิงเร็วแต่มันมี
เออ
damage มาชิ้นหนึ่งอะไอ้เหี้ย มันได้กิน creep ไงได้ยิงคนนะ
กินแน่ๆกินแน่
เกฟ นี่ไงเหี้ยฟิตโก นี่เลย นี่มายุ่ง
ๆช่วยทันไหม
บอกได้คำเดียวบอกได้คำเดียวว่าเกย์คุม
เกย์กูกูไม่ใช่เกย์
ไอ้สัสหมายถึงตัวละครไอ้เหี้ย
รู้ตัวละครแต่กูไม่ใช่เกย์
เอ อเกย์คุมไอ้เหี้ย
Sometimes life
บอก เลยฮะกูอะ
is worth dying.
เดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ดาวคีนะไอ้เหี้ยแม่งระยะทำใจอ่ะเดี๋ยว
ตัวป่วย อืมระยะทำใจ
ไอ้สัส
เนี่ยรอมึงมาเนี่ยกูจะกด skill สองให้ จะได้นี่ให้ได้
เอาเลย เอาเลย
เติมที่เลยครับ
เอ้ยเฮียไม่ถึง
เดี๋ยวกูแทงโดนนะไอ้สัตว์แน่มีปืนมาจากป่าไอ้สัตว์
Truth is worth fighting for, but
มันมืดจังวะไอ้เหี้ยป่าฝั่งเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอว่านนะชั่วก่อนเขาว่านข้างบนนี้เดี๋ยวกูวางล่าง
หวานตรงนี้ละ
สเต็ปดีพอหรือเปล่าพวกนาย
are the
เหี้ยมันเรดาร์มันเบี้ยวอ่ะ เยอะไปแล้วสัตว์
กูจะการจังหวะนี่ไงไอ้
โทษทีโทษทีมึงต้องไปข้างหน้าดิเ
The mountain
อาข้างหน้าหันเข้าหาป้อมอย่างเดียวนะเพราะว่ากูหัน
showed me my
อ่า
หน้าไปทางนั้นตลอด
อ่า
มันไม่เอียงมันไม่เอียง เอาเหี้ยแทงว่าวไอ้สัตว์
Each life is a rare jewel.
ป้อมนี่ก็ยิงกูจังเลย
ต้องการมานาเยอะๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวได้หันกลับหลังมาท่าน
ถ้ามึงอยู่ในวงไอฮิลกูทุกคนคนอื่นก็จะได้ด้วยนะเว้ย
เจ๋ง ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ได้แค่สองคนเออ นี่โดนเลยจ้ะ
โอ้โห โดนไอ้เหี้ยแต่แม่งไม่มีใครเข้าเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยเยอะเกินจริง
มันในป้อมด้วยแหละไอ้เหี้ย
Were the
อืม
เดี๋ยวกูเข้าไปแหลม
question.
แหลมไม่ได้
I.
ใจเย็น skill สองให้เลยเหี้ยเผื่อมึงแหลมกูจะได้ skill สามตัน
น้องกูไหลเปิดอยู่แล้ว
To truly see the
จุด อ่ะไอ้เหี้ยยอมเหรอ
I climb.
ไม่ยอมไม่ยอม
อ๋อ ไม่ไหนเฮียยอมไม่ได้ไม่เห็นสามหนึ่งเนี่ย
อ้าว อ้าวเออไม่ได้ดู
ไม่อยู่คนหนึ่งไง จบแล้วฮะ